I T Corner.
ค่ะ กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ สอง ของรายการกับช่วง ไอ ที Update นำเรื่อง Up Up In In ที่จะทำให้ท่านผู้ชมนั้นไม่ตกเทรนด์ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราก็เตรียมเรื่องราวที่อัปเดตอย่างแน่นอนเลยค่ะ มาฝากท่านผู้ชม จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร เราไปติดตามชมกันดีกว่าค่ะ
ไอ ที อัปเดตวันนี้เรามีความเคลื่อนไหวของสมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดอย่าง Oppo มาฝากกันค่ะ ถ้าพูดถึงสมาร์ทโฟน ทุกคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดี ด้วยความทันสมัยและตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตในปัจจุบันค่ะ ล่าสุด บริษัท Oppo ไทย ได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัว Oppo Find ไฟว์ อย่างเป็นทางการในประเทศไทย พร้อมเผยราคาจำหน่ายเครื่องละไม่ถึง สองหมื่น บาท และได้เปิดให้สั่งจองในงาน Thailand Mobile Expo สองพันสิบสาม ที่ผ่านมา จุดเด่นของ Oppo Find ไฟว์ นั้น ต้องบอกว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่มีคุณสมบัติระดับเทพ ทั้งหน้าจอ Full เอช ดี ขนาด ห้า นิ้ว เน้นการถ่ายภาพด้วยเลนส์กล้องสุดคมชัด ซี เอ็ม โอ เอส Sensor รุ่นใหม่ ถ่ายรูปได้แม้ในสภาวะแสงน้อยค่ะ Oppo เป็นมือถือรุ่นแรกที่รองรับการถ่ายรูปเร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมต่อวินาที โดยอัตราความเร็วสูงนี้เทียบกับความเร็วกับการรับรู้ของสายตามนุษย์ถึง ห้า เท่า ทำให้เราสามารถบันทึกรายละเอียดได้มากขึ้น ด้วยเทคโนโลยี เอช ดี อาร์ ทำให้ได้ภาพชัดเจน แม้ถ่ายย้อนแสง และสามารถเล่นวิดีโอให้การเคลื่อนไหวนั้นช้าลงได้ ด้วยคุณสมบัตินี้ของ Find ไฟว์ ที่ฟังก์ชันการถ่ายภาพต่อเนื่องความเร็วสูง ด้วยความเร็วจาก ห้า เฟรมต่อวินาที ถ่ายภาพต่อเนื่องมากกว่า หนึ่งร้อย รูป ทำให้เราจะไม่พลาดช็อตเด็ดที่ต้องการจะถ่ายค่ะ การออกแบบผลิตภัณฑ์อันประณีตงดงามของ Oppo นั้น ได้ออกแบบ Find ไฟว์ ให้สวยงามประณีตในครั้งนี้ ได้สื่อให้รู้ว่า Oppo ได้มีความพยายามอย่างสุดกำลัง ที่จะผลิตสมาร์ทโฟนให้มีความสวยงาม และความละเอียดออกมาค่ะ หน้าจอที่ล้ำยุคได้ใช้เทคโนโลยีที่เป็น โอ จี เอส โดยหน้าจอนี้ใช้กระจกที่ป้องกันสายตาได้เป็นอย่างดี แต่กระจกตัวนี้ได้ออกแบบมาให้อยู่ติดกับหน้าจอแสดงผล ดังนั้นหน้าจอจึงมีความบางลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีความโปร่งใสขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนดังภาพสามารถลอยมาอยู่ด้านบนได้ เมื่อมือถือได้สัมผัสกับหน้าจอ จะเสมือนกับภาพและตัวอักษรนั้น แสดงผลขึ้นมาได้อย่างอัศจรรย์ ให้ความรู้สึกแตกต่างจากที่เคยสัมผัสมาค่ะ ระบบเสียง Dirac เอช ดี ที่ทำให้เกิดประสบการณ์ในการฟังเสียงอย่างสมบูรณ์แบบ Oppo ได้พัฒนาระบบเสียงให้ตอบสนองความต้องการของผู้ฟัง ยังนำนวัตกรรมทางพลังเสียงสุดยอดจากต่างประเทศระดับ High-End เช่น บี เอ็ม ดับเบิลยู Bentley ที่เลือก Dirac เอช ดี โดยระบบเสียงนี้มักจะถูกใช้เฉพาะกับอุปกรณ์เครื่องเสียงระดับ High-End ด้านซอฟต์แวร์และการใช้งานจริง Oppo Find ไฟว์ นั้นสามารถแสดงให้เห็นถึงความโดดเด่นเป็นอย่างมาก สำหรับแฟนคลับของ Oppo คงจะถูกใจกันเลยทีเดียว ด้วยความทันสมัยและหลากหลายของเทคโนโลยี ที่สามารถตอบโจทย์ชีวิตคุณได้ค่ะ